สวัสดีจ้าวันนี้ชวนมาเดินตลาดนัดบางบัวยามเช้านะจ๊ะเขาจะมีตลาดนัดทุกเสาร์อาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ตอนเช้าเขาจะมี ตลาดนัดตอนเช้ากันนะจ๊ะไปเดี๋ยวไปดูกันว่า ตลาดนัดบางบัวตอนเช้าเขามีของขายอะไรกันบ้าง ของทุกอย่างเลยของกินของใช้เสื้อผ้ามือสองเยอะมากๆคึกคัก อากาศก็ดีด้วย ร้านแรกก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้ามือสองเนี่ยเข้าหน้าหนาวแล้วก็ มาซื้อกันนะจ๊ะกางเกงยีนก็มี เสื้อกีฬงกีฬา เสื้อชุดนอนก็มีนะจ๊ะ ด้านหน้าก็จะเป็นการเคหะบางบัวที่นี่เขาจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตึกเลยด้วยกันนะเป็นการเคหะที่ใหญ่มากเลยการเคหะบางบัว มีศาลพระภูมิอันนี้ด้านหน้าของตลาดนัด ดูสิเนี่ย ของขายกระโปรงกระเป๋าเยอะแยะเลย กระเป๋า ถูกๆ
อยู่แถวนั้นแหละแหละ
ใบละสิบบาทยี่สิบบาท หมวกก็มีเว้ย
ไปหาดูไว้ให้
เดินเข้าไปด้านในตลาดก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า สองข้างทางเลยเยอะแยะ อันนี้ก็จะเป็นล็อกแรก ล็อกแรกเดี๋ยวเราเดินไป ก็จะมีขาย แล้วก็กระเป๋าเลยเนี่ยกระเป๋าเยอะกระเป๋าดีๆใหม่ๆทั้งนั้นเลย ของกระจุกกระจิกรองทงรองเท้า รองเท้าข้างเดียวยังมีขายเลย นี่มานั่งคุยกันได้เลยนะจ๊ะ ตอนเช้าๆอากาศกำลังดี ใครชอบของมือสองก็มาคุยกันได้เลย เลือกหากันตัวละยี่สิบสามตัวห้าสิบ ราวนี้หนึ่งร้อยฮะเป็นเสื้อกันหนาวของใหม่ ทุกอย่างยี่สิบก็มีนะจ๊ะ เลือกดูได้สินค้ายี่สิบบาท อันนี้ก็จะเป็น ทุกตัวยี่สิบห้าบาททั้งเสื้อทั้งกางเกงเลย อันนี้ก็เสื้อ เสื้อสุภาพสตรี อันนี้ก็เสื้อตัวละยี่สิบบาท อันนี้ล็อกแรกนะก็จะเป็นขายทั้งเสื้อผ้าทั้ง พวกอะไรอะกระต้นมงต้นไม้หมวกก็มี หมวกไหมพรมใบละสามสิบบาท หมวกสิบบาท หมวกไหมพรมรับหน้าหนาวนะจ๊ะ หน้าหนาวเมืองไทยอุณหภูมิสามสิบองศา เออ สมควรใส่ไหมเนี่ย ขายเครื่องพวกเครื่องเพชรเครื่องทองก็มีนะ นี่ยาวไปนู่นเลยเป็นตึกที่หนึ่งตึกที่สองเดี๋ยวไปดูล็อกที่สองกันดิ ล็อกที่สองยามเช้า ขายกางเกงยีน เสื้อผ้ากางเกงยีน ยามเช้าคึกคักสองตัวร้อยแว่นสายตาก็มี แว่นสายตาก็มี รองเท้า พวก
ไม่เลยแล้วออก
พืชผักพื้นบ้านก็มีนะ
ขอบคุณมากนี่
พืชผักพื้นบ้าน
จ่ายค่าที่ก่อน
มีเสื้อสุภาพสตรี
จ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายกันหมดแล้ว
ของใช้จิปาถะ ภายในบ้าน แป้ง มีเสื้อตัวละสามสิบ เออ เครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านนี้ก็ เป็นพวก ของมือสองกระโปรงกระเป๋า ถุงผ้ายังใหม่ๆเลยเนี่ย ใบละสามสิบ ยังหรูเลย ต่อไป รองเท้า อันนี้ก็เสื้อผ้าตัวละสิบบาท เสื้อผ้าตัวละสิบบาท ของเล่นเด็กก็มี เอออันนี้ล็อกที่สองเดี๋ยวไปล็อกที่สามกัน
ซื้อข้าวค่ะแม่บอกว่าเมื่อวานมาแล้วหมด
ล็อกที่สามก็จะเน้นเป็นพวกผัก อาหารแห้งอาหารสด สองข้างทาง ขายปลาสลิด มีขนมปัง กล่องละยี่สิบสามกล่องห้าสิบ เออ ผลไม้ ข้าว ข้าวขนมปังสังขยา วันนี้ไม่มีข้าวโพดเนาะ ร้านน้ำเต้าหู้ เออ ร้านเต้าหู้ขายข้าวโพด นี่เป็นของกินของใช้นะล็อกที่สามเนี่ย ของกินของใช้เยอะแยะเลย อาหารเหนืออาหารใต้อาหารอีสานอาหารลาวมีหมด แม่หญิงมาขอตังค์ อันนี้คือล็อกที่สาม ขายน้ำพริกกะปิก็มีนะร้านขายน้ำพริกเจ้าเนี่ยเขาก็อร่อย ในร้านขายน้ำพริกเจ้าเนี่ยเขาอร่อยนะ อืม ปลาทั้งโก ปลาทั้งโกก็มี ตรงนี้ขายผัก ยาวไป พวกของจากต่างประเทศก็มีนะ อันนี้ก็เป็นพวกของเก่าๆ พวกของเก่าๆพวกไม้กรงนกก็มีนะ เออ สวยๆงามๆชุมชนหนึ่งหนึ่งชุมชนเลยอ่ะการเคหะบางบัวเป็นการเคหะที่ใหญ่มาก แล้วตอนเช้าๆก็จะมีตลาดนัด ทุกวัน ตลาดนัดก็จะมี ตลาดนัดวันพุธพฤหัสตอนเย็นแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ตอนเช้า ก็จะเป็นคนในชุมชนนี่แหละมาขายของ เยอะแยะ ไปอันนี้ด้านในนะริมตึก ไปดูกัน เครื่องขายยกทรงก็มีนะ นมเล็กนมใหญ่ซื้อได้เลย เออ ขายแมสขายหน้ากากปลาทูปลาทู ยาวไปเลยจ้ะ คนมาร้องเพลงให้ฟังอีก ซาลาเปาก็มีขนมครกตอนเช้าเช้า เออ ขนมครกตอนเช้าเช้า แคบหมูก็มีนะจ๊ะแคบหมูไร้มัน เออ
ที่สุดแห่งความขม
ยาวไปเลยยาวเป็นสุดตึก มีนักศึกษามาร้องเพลงด้วย เออ นักศึกษามาร้องเพลงฟังระเบิดก็มี เออ ปลาทงปลาทู ร้านทองก็มีนะจ๊ะ ร้านทองก็มีมาขายตรงนี้ มันเชื่อม ไป ร้านขายข้าวแกงขายไข่ ที่ปะทะ เออ ขายผลไม้ก็มี ขายผลไม้ ข้าวคลุกกะปิก็มีนะจ๊ะ ร้านขายข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอันเนี้ยข้าวเหนียวเขานิ่มมากเลยนะ นี่ขายพวกทัพเปอร์แวร์ พลาสติก พวกกระมงกระมัง หม้อไหมีหมดนะจ๊ะ บางบัว มีทุกอย่างจะเอาอะไร ราคาถูกๆสิบบาทยี่สิบบาท อันนี้กระป๋องละ เท่าไหร่เนี่ยสิบบาท โหเข้าไมโครเวฟได้ด้วยเนาะ เออรู้สึกจะเข้าได้ นี่ก็สิบบาทกล่องใส่พวกช้อนพวกกระดาษทิชชู่มั้ง เออ อันนี้ก็จะเป็นแมส แมสห่อละเท่าไหร่เนี่ย ห่อละยี่สิบห้าบาท ไปไปต่อ ตลาดเขาใหญ่เดินกันเมื่อยเลยอ่ะ บรรยากาศ ตลาดเช้าบางบัว น้ำขาย น้ำผลไม้ ขายพวงมาลัยก็มี ไปไปเรื่อยๆ ขายผัก เห็ดหอย มีหมด บรรยากาศยามเช้า ร้านขายขนมก็มี น้องๆ เฮ้ยจ้า
มันไม่มันไม่
น้องๆเขารู้จักทำมาหากินไง ไม่ได้มาขอเงินนะเขามา ร้องเพลงแลกกับเงินเอาเป็นค่าเล่าเรียน เนาะช่วยได้ก็ช่วยไป บรรยากาศเช้าๆตลาดนัดบางบัว มา มาด้านนี้ก็จะเป็นขายพวก ขนมปังนะขนมปังกรอบ ขนมปังกรอบดัชมิลขนมปังกรอบ ถุงละยี่สิบ ปลาปลานิลทอดก็มี ยาวไปเลยจ้ะ เนี่ยตลาดนัดเขาก็จะอยู่ระหว่างตึก ตึกการเคหะบางบัวนะ รอบๆเลยเนี่ยรอบๆตึก ระหว่างตึกการเคหะบางบัวมีทั้งหมด ตึกหนึ่ง สิบสองสิบสามตึกได้มั้งตึกใหญ่มากเลย คึกคักเช้าๆเนี่ยถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยคนจะเดินกันเยอะมากอากาศไม่ร้อน แต่ถ้าเป็นไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็มาเดินได้ถ้ามาเช้าๆเนี่ยคนจะเยอะกว่านี้ อากาศก็ดี มาเลือกของคุยของได้เลย ของขายมีเยอะแยะ ตัวละห้าสิบ เสื้อคุณยายมั้ง ห้าสิบบาทเป็นสินค้าญี่ปุ่นนะเนี่ยผ้าพันคอเป็นนักศึกษาญี่ปุ่นที่เขามาเรียนเมืองไทยแล้วเขากลับประเทศเขาก็โละหมดเลย เออสวยห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็นเสื้อกางเกง ใส่อยู่กับบ้าน เสื้อยี่สิบ กางเกงยี่สิบบาท เสื้อกางเกง ยี่สิบห้าบาทไม่พูดผิดไม่ใช่ยี่สิบยี่สิบห้านะจ๊ะ ดูบรรยากาศเช้าๆบรรยากาศเช้าๆคึกคัก คนมาเดินกันเยอะ ไอติมก็มีมาขายนะจ๊ะไอติม เออ ดูที่เนี่ยกระเป๋าหนัง อย่างดีเลยเนี่ย ทนทาน กระเป๋าใส่เที่ยวตอนกลางคืน มีแสงระยิบระยับ มามุมนี้ก็จะเป็นพวกขายรองเท้านะวางเป็นจุดจุดละนิดนิดหน่อยหน่อยค่าที่คงไม่น่าแพงหรอกค่าที่คงถูกอ่ะ คนเลยมาขายกันเยอะ มีร้องเพลงให้เราฟังด้วยแล้วแต่ ทำ สำหรับตลาดนัดบางบัวนะใครผ่านมามาเที่ยวมาเดินตลาดนัดยามเช้าวันเสาร์อาทิตย์ นะทุกเช้าเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ตีห้าเนี่ยมาเที่ยวกันได้เลยนะจ๊ะบรรยากาศดี นะ สำหรับตลาดนัดบางบัวก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะมาเที่ยวกัน บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับใครจะมาตลาดนัดเนี่ยใครเอารถมาก็เอารถมาจอดริมถนนได้เลย หรือไปจอดด้านในตลาดนัดก็มีที่จอดเยอะแยะนะจ๊ะถนนก็ดีมาสะดวก หรือถ้าใคร จะมาก็นั่งรถไฟฟ้าลงสถานีบางบัวเดินเข้ามาได้เลย ไม่ไกลหรอกประมาณร้อยเมตร <laughs>